วันนี้นัดเพื่อนกินข้าวค่ะ อยากมี feel แบบอันยองอันใจ นัดกันที่ร้าน Nene Korean Barbecue Buffet ค่ะ 안녕하세요 เป็นอีกร้านหนึ่งนะคะ ที่อยากจะมากินมากๆเลย เพราะว่ารีวิวเขาจึ้งมากเลยค่ะ ราคาบุฟเฟ่ต์เริ่มต้นที่ 199 บาท วันนี้มาทั้งทีก็ไปให้สุดเลยค่ะ อยากกินเนื้อเสือร้องไห้ค่ะ และความเป็นเกาหลีเกาใจ มีเมนูเครื่องเคียงเยอะมากเลยค่ะ ใครที่ติดดูซีรีส์เกาหลีนะคะ ต้องอินค่ะ เราเคยไปเกาหลีมาก่อนนะคะคือทำให้นึกถึงบรรยากาศตอนที่ไปเกาหลีเลยค่ะ แล้วปีนี้มี plan ว่าจะไปด้วย วันนี้มาร้านเนเน่ก็คือต้องซ้อมกินไว้ก่อนค่ะ อยากแนะนำให้กินจับเชเนี่ยค่ะ อร่อย station สลัดน้ำจิ้ม น้ำจิ้มที่นี่คือดือมากเลยค่ะ กิมจงกิมจี หมูสามชั้นสันคอ ชิ้นหนาไม่ไหวตักไม่อั้นค่ะข้าวซุปมีบิมบับมีหมดเลยค่ะ เริ่มกินกันดีกว่าค่ะ feel เหมือนอยู่เกาหลีเลย ร้านนี้เปิดตั้งแต่ 11โมงครึ่งถึง 4 ทุ่มนะคะและที่มาร้านนี้นะคะ เพราะว่ามีใบงาค่ะ ตอนอยู่ที่เกาหลีนะคะ เพื่อนที่กินใบงาแล้วคือติดใจมาก มาที่ไทยคือแพงสุดๆเลยค่ะ แต่มาที่เนเน่ค่ะ ใบงาตักได้ไม่อั้นกันมาเป็นปึกๆเลยค่ะ เธอแค่กินใบงาก็คุ้มแล้วถ้าอยากรู้รสชาตินะคะ ต้องมาทานเองค่ะ และที่เด็ดอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือน้ำจิ้มค่ะ ดีมากเลยยิ่งจิ้มกับงานะคะโอ้โหกลิ่นน้ำจิ้มงาอบอวลอยู่ในปากคือหอมมากเลยค่ะ ร้านเนเน่เนี่ยใช้คำว่าอร่อยคำว่าคุ้มเปลืองมากเลยค่ะ แต่คือมันดีจริงค่ะไม่จกตาเป็นว่าอาหารเกาหลีเนี่ยตอนนี้ยกให้เนเน่เลยค่ะกิมจิกิมใจก็ดีค่ะ ดูลายเนื้อดิค่ะพอย่างโดนไฟก็คือลุกค่ะ ลุกไปเติมข้าวต่อ มันดีอะร้านนี้คือเปลี่ยนตะแกรงเก่งมาก สั่งมาเป็น 10ละแม่ แล้วเพื่อนนี่ชอบกินปลาหมึกมาก ถูกใจเขาเลยค่ะ วันนี้ให้คะแนนเลยนะคะ 10 10 10 10 10 ไปเลยค่ะ ใครที่ชอบอาหารเกาหลีนะคะ ต้องมาร้านนี้ค่ะ อร่อยจริงต้องไปตามค่ะ